สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมครับผมก็คลิปนี้นะครับอยู่กับผมพี่จ่าเช่นเคยนะครับผมก็ตอนนี้นะครับผมพี่จ่าก็กลับมาไปบัตรหน้าที่นะครับผมกลับมาไปบัตรหน้าที่ ที่หน่วยเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็กลับมาถึงหน่วยเป็นที่เรียบร้อยปลอดภัยนะครับผมปลอดภัยนะครับก็อ่าโอเคนะครับผมก็ทางนี้ทางนั้นนะครับเดี๋ยวผมก็จะพาพี่น้องไปร่วมทำบุญกันนะครับผมกลับไปบ้านนะครับกลับไปบ้านนี่คือไปเฝ้าป่วยภรรยานะครับผมเมื่อออกจากโรงพยาบาลผมก็ตีรถกลับเลยนะครับอ่ะนะครับผมก็โอเคนะครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมกลับไปบ้านนี่คือไม่ได้มีเวลาเลยนะครับไม่ได้มีเวลาที่จะไปเข้าวัดทำบุญเลยนะครับผมไปรดน้ำดำหัวคนผู้เฒ่าผู้แก่แรงต่างนะครับผมญาติมิตรสหายพ่อแม่อะไรก็ไม่ได้ไม่ได้ไป ไม่ได้ไปทำบุญไม่ได้ไปรดน้ำให้กับขอพรให้กับพ่อแม่กับปู่ย่าตายายเลยนะครับผมก็เนื่องด้วยที่ว่าผมมีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยนะครับผม เสร็จแล้ว เมื่อ เสร็จจากภารกิจที่จำเป็นนะครับที่ว่าต้องกลับไปนะครับผมก็ต้องจำเป็นต้องตีรถกลับมาเลยนะครับผมก็รีบกลับมาทีนี้ผมไม่ได้เข้าวัดไปทำบุญเลยนะครับแต่ก็ดีนะครับผมดีอย่างหนึ่งนะครับผมก็มี พี่ พี เอฟ ซี นะครับผมพี่ คุณพี่พนิดานะครับผมคุณพี่พนิดานะครับก็ได้ได้โอนเงินมาจำนวนหนึ่งนะครับผมเพื่อที่ว่าจะให้ ผมเป็นสะพานบุญให้นะครับผมเป็นสะพานบุญให้ ถวายปัจจัยถวายซองให้ค่าน้ำค่าไฟหรือว่าจับจ่ายใช้สอยอะไรต่างๆภายในวัดนะครับผมก็เดี๋ยวนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปทำบุญด้วยกันนะครับผมไหนๆก็ไหนๆก็ กลับมาถึงหน่วยแล้วนะครับผมมีเวลาทำบุญก็เดี๋ยวไปทำบุญด้วยกันนะครับก็ พระก็มีอยู่ตั้งหมดนี่สองรูปนะครับผมสองรูปเดี๋ยวผมก็ ต้องไปไปขอซองจากแกนะครับผมก็ผมจะใส่ให้ซองละ ซองละห้าร้อยนะครับผมใส่ซองละห้าร้อยสองรูปก็พันหนึ่งนะครับผมก็ เป็นแบงค์ย่อยทั้งหมดเลยพี่น้องต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าผมมารีบๆนะครับแล้วก็ไม่ได้แวะตู้ไม่ได้แวะข้างทางเลยนะครับผมไม่ได้แวะกดตังเลยนะครับผมก็มาหาไปในกองร้อยไปในหน่วยนะครับผมก็ ได้มาเป็นแบงค์ย่อยหมดเลยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ขอบคุณนะครับขอบคุณ เอฟ ซี นะครับผมที่สนับสนุนนะครับร่วมกันเป็นสะพานบุญร่วมกันทำบุญนะครับผมเพื่อที่จะเป็นแรงบันดาลใจเพื่อที่จะ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ว่าปกปักรักษาอยู่ภายในประเทศไทยนี้นะครับผมคอยปกป้องนะครับคอยปกป้องผมและก็น้องๆในการปฏิบัติหน้าที่ให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับผมก็ช่วงหน้าบุญหน้าว่างนะครับผมก็ มีโอกาสที่ดีนะครับดีมากเลยที่ว่าได้ได้มาร่วมทำบุญนะครับเดี๋ยวเราก็ไปร่วมรับบุญรับกุศลด้วยกันนะครับผม ไหนๆก็ เป็นวันสำคัญแล้วนะครับผมผมก็ ว่างอยู่อยู่ที่หน่วยนะครับเดี๋ยวผมก็จะจะพาพี่น้องทุกคนไปไปร่วมทำบุญถวายปัจจัยนะครับผมถวายปัจจัยเดี๋ยวผมก็จะจะพามหาเพชรไปด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพามหาเพชรไปด้วยมหาเพชร ไอมหาเพชรนำนะครับวันก่อนนี่คือผมไปถวายสังฆทานนะครับผมเสร็จแล้วทีนี้ผมกล่าวไม่ค่อยถูก <laughs> ผมกล่าวไม่ค่อยถูกไม่รู้ว่าจะกล่าว จะกล่าวยังไงแต่พระท่านแกก็พูดนำให้พระท่านแกบอกนะครับต้องพูดอะไรบ้างพูดอะไรบ้างต้อง ว่าอะไรแบบไหนต้องสวดยังไงนะครับท่านก็บอกผมก็เลยรอดตัวไปนะครับผมวันนี้พอดีเลยนะครับอาจารย์เพชรเกก็ ว่างเว้นจากภารกิจนะครับผมก็มาอยู่ในหน่วยนะครับก็คอยเข้าเวรเข้ายามเมื่อกี้ก็เพิ่งออกจากเวรมานะครับอ่าเสร็จแล้ว เห็นแกว่างๆนะครับผมเดี๋ยวผมก็ต้อง รบกวนอาจารย์เพชรนะครับพาอาจารย์เพชรไปทำบุญด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราก็ไปทำบุญด้วยกันนะครับอ่าตอนนี้พระท่านแกก็ ฉันเพลเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็ไปถวายปัจจัยกันเลยนะครับผมโอเคไป อ่ะนะครับพี่น้องก็โอเคไปไป ไปด้วยกันนะครับ
รัตนาศีลเป็นไหม เป็น เอาเอาเดี๋ยวรัตนาศีลให้ศีลด้วย
เดี๋ยวเรามาใส่ซองกันนะครับพี่น้องก็
ถวายปัจจัยมันต้อง
สองซองนะครับ
มันต้องให้ศีลด้วย เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ก็มีโอกาสดีๆนะครับผมก็ในช่วงหน้าว่างในช่วง ในห่วง วันวันว่างว่างวันว่างว่าง เทศกาลปีใหม่ไทยนะครับผมปีใหม่ไทยวันสงกรานต์นี่ก็คือวันปีใหม่ไทยนั่นเองนะครับพี่น้องอ่าผมก็อยากให้ทุกคนได้ทำบุญและก็ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลไปด้วยกันนะครับผมก็อ่านี่ก็ถือว่าผมนี่โชคดีมากเลยนะครับมี เอฟ ซี ที่คอยสนับสนุนและก็คอยเป็นกำลังใจแรงใจนะครับผมและก็เป็นสะพานบุญนะครับให้ผมได้มา ทำบุญร่วมบุญ ด้วยกันนะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับผมก็อาโอเคได้สองซองแล้วนะครับผมเดี๋ยวไปเดี๋ยวเราไปรับบุญรับกุศลด้วยกันนะครับพระท่านก็คอยอยู่แล้วนะครับผมโอเคไป
รัตนาศีลก่อนนะ อ่ากราบพระก่อน
นะโมนะ
นะโม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มะยังพันเต
ยังบันเตวิสุงวิสุงรัตนทายะติสรณีนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังปันเตวิสุงวิสุงรัตนทายะติสรณีนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังปันเตวิสุงวิสุงรัตนทายะติสรณีนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะขมนังนิธิตัง
มะปันติ
ปานาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขา ปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะประมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเรนะสุขติงยันติ สีเรนะโภคสัมปทา สีเรนะนิพุติงยันติตัสมาสีรังวิโส ทะเย เอาซองขึ้นมาถือคนละซอง ลงมือด้วย ตั้งนะโมสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แต่นี่ว่าตามนะ ทรัพย์ของข้าพเจ้า
ทรัพย์ของข้าพเจ้า
ได้มาโดยบริสุทธิ์
ได้มาโดยบริสุทธิ์
ขอบูชาพระพุทธ
ขอบูชาพระพุทธ
บูชาพระธรรม
บูชาพระธรรม
น้อมนำพระสงฆ์
น้อมนำพระสงฆ์
จิตใจจำนง
จิตใจจำนง
ตรงต่อพระนิพพาน
ตรงต่อพระนิพพาน
ขอให้ถึงเมืองแก้ว
ขอให้ถึงเมืองแก้ว
ขอให้แคล้วบ่วงมาร
ขอให้แคล้วบ่วงมาร
ขอให้พบพระที่อาน
ขอให้พบพระที่อาน
ในอนาคตการ
ในอนาคตการ
เบื้องหน้า
เบื้องหน้า
โน้นเทิน
โน้นเทิน
สุทินัง
สุทินัง
ปัตยทานัง
วัตยทานัง
อาสาวคยาวหัง
อาสาวยหัง
นิพพานัง
นิพพานัง
ปฏิโย
ปฏิโย
โหตุ
โหตุ
เอาประเคนมา เข้าไปโน้นเลยครับ เข้านะ เข้าในละคร เอาใส่นั่นไหนเอาเอาลิ้นใส่ในโน้นนั่น
จานี้ใส่
ใส่เยอะๆ จะลืมไม่กวดน้ำด้วยนะ
จะต้องบอก
แก่แล้วอย่าว่ากันเลยนะ
อาจารย์เพชรก็ต้องทักอยู่แล้วนะ ทักไปแล้วบวชมาแล้ว
คนแก่ แก่คนแก่ก็แบบนี้ จับสองคนไม่ต้องปิดจับเลย พอพระยะถาและเทเลยนะ
ตั้งใจตรวจน้ำรับพรโยม
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิทิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะสมิจโต สาเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโลโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย
สุขี
เยคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
อายุวัตตโก
ธนวัตตโกสิริวัตตโกยสวัตตโกพลวัตตโกวันนวัตตโกสุขวันตโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวราโสกาสันจุจุปัตถวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตจะสาชยสิทธิธนังราพังโสทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจะวันโนจะโพคังวุติจยสวาสตวาสาจะอายุจะเชียวเสถิงภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโส
ทิภวัน
ตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิ ภาวันตุเต
ธรรมเดี๋ยวอย่าเพิ่ง ธรรมาโลวทันติ พระดำริสิ่งใดในสิงขร ทั่วพิภพจบล่าพระนาดร ขอให้พรทั้งสี่นี้ตามไป ให้อายุวันนะสุขะพละปฏิภาณ ธนสารสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพุร
สาธ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
อ้าวสาธุขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะ ให้หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยได้แคล้วคลาดจากภัยอันตรายใดทั้งสิ้น ได้มาพบพานกันนะ
หลวงนะให้พร เอฟ ซี ปีใหม่สงกรานต์หน่อย
อืม จ้ะเอาเนาะ
ทางบ้านอะทางบ้าน
อ่ะนะครับผมก็เดี๋ยวให้อ่าหลวงนาให้พร เอฟ ซี ทุกคนและก็ท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับอ่าเพื่อเป็นสิริมงคลในการใช้ชีวิตอ่าอ่าต่อไปนะครับผม
มาพูดได้ยินไหม
ได้ยินได้ยิน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านทุกคนนะอุบาสกอุบาสิกาตั้งจิตตั้งใจให้ดีๆนะตอนนี้อาตมาจะให้พรนะ ธัมมาโรวทันติ พระดำริสิ่งใดในสิงขร ทั่วพิภพจบล่าพระนาดร ขอให้พรทั้งสี่นี้ตามไป ให้อายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพรโยมที่ ที่ได้บริจาคให้อาตมามาขอให้ย้อนกลับไปหาโยมนะโยมนะสาธุ
สาธุ
ดันไปจะนี่
อืม
ที่นั่นเนี่ย ลูกศิษย์วัดก็เก็บไปไว้ไว้ แม่แล้ว
อิทังโนญาตินางโหตุสุขิตาโหตุญาตโย
ยาตโยโหตุสุสุขิตาโหตุ ไปไม่ถูก ว้า
เร็วเกิน
ห้องนี้นะเมื่อกี้กรวดน้ำก็ไม่ถูกโอ้
ไปไม่ถูกเร็วเกิน
ยาวานิพานัง เอาถ้าอันไออิมินาไม่ได้ก็เอาสั้นๆก็ได้
ทำเมยตนุตุสุขิตาหนตุยาตโย
เออทางเมยาตินังโหตุนะ แต่ธรรมดานี่ไอเนี่ยมันของพระเขานะ
อืม
รู้ไหมอิมินาบทใหญ่เนี่ย
ใช่
ถ้าของคฤหัสถ์มันต้องอีทางเม
อืม อิทังเมยาตินังหนตุ
อ่ะนะครับพี่น้องก็อ่าผมหวังว่า <coughs> พี่น้องทุกคนนะครับผมคงได้รับอ่าบุญรับกุศลในครั้งนี้ไปด้วยกันนะครับผมก็อ่าขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมที่อ่าติดตามและก็เป็นกำลังใจนะครับผมและก็คอยอ่าสนับสนุนคอย support นะครับและก็ร่วมกันเป็นสะพานบุญนะครับกันเรื่อยมาเลยนะครับผมอ่าหลายๆท่านเลยนะครับผมที่ฝากมานะครับที่ฝากมาอ่าร่วมทำบุญบ้างอ่าร่วมทำบุญ ร่วมถวายสังฆทานแรงต่างภายในวัดนี้นะครับผมเพราะว่า เราต้องอนุรักษ์ตั้งไว้นะครับพี่น้องก็วัดนี้นี่คือเป็นวัดที่ว่า สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับมาสร้างอุโบสถตั้งไว้ด้วยนะครับผมในจังหวัดนราธิวาสนะครับในพื้นที่ตรงนี้นะครับผมก็มีแค่ หย่อมชุมชนไทยพุทธอยู่แค่ ไม่กี่หลังคาเรือนเองนะครับที่เหลือนี่ โดนกดดันโดนบีบออกไปอยู่ ที่อื่นกันหมดแล้วนะครับผมก็เหลือเหลือรอบๆวัดนี่แค่ไม่กี่หลังคาเรือนนะครับเมื่อก่อนนี่คือ คนไทยพุทธจะเยอะสักหน่อยนะครับช่วงนี้นี่คือไม่ค่อยมีใครแล้วเสร็จแล้วพระแรงต่างนะครับผมก็ ก็ไม่ค่อยมีนะครับผมพระอะไรก็ไม่ค่อยมีเพราะฉะนั้นนี่คือเรา เราร่วมกันอนุรักษ์นะครับผมอนุรักษ์วัฒนธรรมและก็ศาสนาของเรากันตั้งไว้นะครับผมเพื่อไม่ให้จางเมื่อเพื่อไม่เพื่อไม่ให้จางหายกันไปเมื่อเพื่อไม่ให้มันศาสนามันหายไปนะครับผม เราเราเป็นเราเป็นเมืองพุทธบ้านเมืองเราเป็นเมืองพุทธศาสนาพุทธนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ เราจะเราเราจะทำบุญนะครับทำบุญนี่คือไม่ว่าจะทำตอนไหนก็ได้นะครับผมทำตอนไหนก็ได้ยกเว้นตอนค่ำตอนกลางค่ำกลางคืนนะครับที่ พระเขาเข้าจำวัดแล้วแบบนั้นนี่คือไม่ไม่เหมาะสมนะครับผม คือ ถ้าจะทำบุญถวายสังฆทานนะครับก่อนตะวันตกดินนะครับผมในช่วงกลางวันตอนเช้าตอนเที่ยงตอนบ่ายอะไรต่างๆได้ได้หมดเลยนะครับผมแต่ถ้าหลังจากที่ว่าเย็นไปแล้วนี่คือเปลี่ยนมาทำอีกวันหนึ่งนะครับผมโอเคนะครับผมก็ ผมก็ได้พา ได้พาพี่น้องทุกคนไปทำบุญนะครับผมก็ พระอาจารย์ก็ได้ให้พรให้กับพี่น้องทุกคน ได้อยู่ดีมีสุขอยู่เย็นเป็นสุขรวมรวมไปถึง เอฟ ซี ที่ว่า ที่ว่าบริจาคทรัพย์มานะครับผมที่บริจาคทรัพย์มาเพื่อ เป็น เป็นค่าน้ำค่าไฟเพื่อเป็นค่าจับจ่ายใช้สอยอะไรต่างๆก็แล้วแล้วแต่ท่านเลยนะครับผมก็ก็ได้บริจาคให้กับวัดให้กับพระไปแล้วนะครับขอให้ส่วนบุญส่วนกุศลในครั้งนี้นะครับโอ้ผมรู้สึกว่าวันนี้พูดลิ้นติดติดขัดขัดมากเลยนะครับ <laughs> นะครับก็ขอให้ส่วนบุญส่วนกุศลนะครับที่ได้ร่วมกันกระทำในครั้งนี้นะครับส่งไปถึง ทุกท่านเลยนะครับผมส่งไปถึงท่านผู้ชมทุกท่านส่งไปถึง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอให้ ได้รับกุศลผลบุญครั้งนี้ไปด้วยกันนะครับผมผมก็แค่ส่วนหนึ่งที่ว่าได้เป็นสะพานบุญให้ กับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับผมได้ทำบุญบางคน อยู่อยู่ไกลอยู่บ้านไกลหรือว่าอยู่ต่างแดนในทำนองนี้นะครับคือ ไม่มีไม่ค่อยมีโอกาสที่ ได้ทำบุญอะไรสักเท่าไหร่ก็โอเคนะครับผมก็โอนเงินมา จำนวนหนึ่งนะครับผมก็ได้เออเอาไปบริจาคทรัพย์ให้นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับก็ไม่ใช่ท่านเดียวนะครับก็หลายท่านนะครับก็ แบบว่า ถวายกันมาเรื่อยๆนะครับถวายกันมาเรื่อยๆสังฆทานบ้างปัจจัยบ้างในทำนองนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ได้เอาไปถวายให้หลายๆรอบหลายครั้งแล้วนะครับผมก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่ว่า มาร่วมกันทำบุญนะครับผมและก็ผลบุญในครั้งนี้นะครับผมหวังว่านะครับไปส่งไปถึง เอฟ ซี ทุกคนนะครับส่งไปถึงท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านแล้วนะครับแล้วก็ ผมหวังว่าผลบุญครั้งนี้คงจะส่งส่งผลให้ ส่งผลบุญให้มาถึงกับพวกกับผมนะครับที่ไปบัตรหน้าที่ไปบัตรงานในพื้นที่สามจังสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับผมเพื่อให้แคล้วคลาดปลอดภัยพ้นจากหมู่มารพ้นจากภัยอันตรายทั้งสิ้นนะครับผมผม ก็ได้แก่ได้แค่หวังว่า ผลบุญครั้งนี้จะส่งมาถึงพวกผมและก็น้องๆในการไปบัตรหน้าที่ด้วยนะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับก็โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับวันนี้นี่ไม่รู้เป็นอะไรนะครับพี่น้องผมรู้สึกว่าพูดติดติดขัดขัดเหมือนกับว่าพูดมันไม่สุดอ่ะนะครับพี่น้อง <laughs> อ่าก็คงไม่ว่าผมนะครับผมก็โอเคแก้มือใหม่แก้มือใหม่นะครับไว้แก้มือใหม่คลิปต่อไปนะครับผมก็โอเคนะครับผมก็คลิปนี้นะครับผมต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่กับผมพี่จ่าคลิปต่อไปดีกว่านะครับผมคลิปนี้ผมกับอาจารย์เพชรต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมโอ้ยหาวพี่น้องโอ้ยหาวใส่กล้องผมเลยโอ้ยตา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 ยแบบนี้โอ้ยเป็นอะไรฮะ เป็นอะไร
ไม่ได้หาว
ไม่ได้หาวโอ้ยหลักฐาน หลักฐานเต็มตาเต็มกล้องยังบอกว่าไม่ได้หาวนะครับ ก็ขอให้ชีวิตของทุกคนนะครับ ผมได้เบิกบานเบ่งบานเหมือนกับดอกกล้วยไม้ผมนะครับ ผมขอให้มีความสุขตลอดไปตลอดปีและก็ตลอดไปนะครับ ผมก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมพี่จ๋าต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ผมผมกับอาจารย์เพชรไว้พบกันใหม่ คลิปต่อไปนะครับ ผมคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ